สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน กับเสาร์วันหวยออกครับมื้อนี้นะครับเสาร์วันหวยออกนะครับตอนนี้ครับเวลา9 โมงกว่าๆนะครับ แอดวิไลครับได้เกริ่นไว้นะครับ ได้ตัวเลขแนวทางล็อกวันหวยออกครับมาฝากกัน ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC กันบอนะครับรอติดตามกัน คงพอท่านนะครับ เพราะว่าแอดวิไลจะรีบลงให้ อาจจะเป็น ตัวเลขแนวทางคลิปสุดท้ายสำหรับเสาร์วันหวยออก 16 สิงหาคมครับ 2568 อาจังไดนะครับ FC ทุกท่านนะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณ ที่ติดตามทางช่องมาโดยตลอด นะครับ ขอบคุณขอบคุณนักคำนวณทุกๆสำนัก นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่ง หวยซองต่างๆมาให้ ครับ แอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ทำให้ช่องน้อยๆนะครับเดินทางมาตอนนี้ ได้ครบจำนวนผู้ติดตามครับ100,000นะครับ Subscribe แล้วนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกภาคส่วน ครับในจุดต่างๆ ยอดวิวยอดติดตามแอดวิไลบ่ได้ซีเรียสนะครับ ในการทำงานของแอดวิไลหนึ่งบ่หวือหวาบ่ปรุงแต่ง ไม่ต้องการยอดวิวเท่าไหร่ แต่ทำไปเรื่อยๆนะครับในจุดนี้ แล้วก็ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบว่านะครับในการทำงาน ตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลได้มานะครับ ได้มาแบบใดก็นำเสนอแบบนั้นไม่ดัดแปลงนะครับปรุงแต่งแต่อย่างใด คือเอาง่ายๆครับบ่ต้องการความหวือหวานะครับบ่สร้างคอนเทนต์จนเกินไป นะครับเอาตามความเป็นจริง เข่าคือเข่าหลุดคือหลุด นะครับสำหรับ ช่องอื่นๆเพจต่างๆเฮาก็บ่ไปแทรกของเพิ่น การทำคอนเทนต์ของแต่ละคนมันก็มีหลายรูปแบบนะครับ บางคนก็สร้างสถานการณ์นะครับ คอนเทนต์ให้คนติดตามเยอะๆนะครับอ้าวแอดวิไลก็ตามนั้นนะครับที่ได้นำเสนอไป นะครับ เขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทาง จะไม่ปรุงแต่งคอนเทนต์นะครับ นี่คือเฮา นะครับนำเสนอแบบเรียบง่ายแบบบ้านๆอาจจะมีแทรกเข้ามาก็จะเป็นภาพวิวทิวทัศน์นะครับเวลาแอดวิไลไปหันมาหนีงานต่างๆนะครับที่ถ่ายมาให้ FC ได้เบิ่งต้นคลิปกัน นั่นแอดวิไลจะเน้นไปแบบนั้น งานประเพณีบ่ว่าจะเป็นงานทอดเทียน นะครับงานบุญงานกุศล เวลา พาครอบครัวน้องผู้พาไปเที่ยวนะครับภาพบรรยากาศสวยๆเก็บมาฝากกัน นั่นแอดวิไลจะเน้นไป จุดด้านนั้นนะครับ เรื่องคอนเทนต์นะครับสิ่งที่ ชักชวนจูงใจไม่มีนะครับบ่เอา นะครับนำเสนอแบบ ตรงไปตรงมานะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพูดคุยกันทำข่าวนะครับจังใด ช่วงบ่ายของวันที่16มื้อนี้รัฐบาลจะประกาศผลแนวทาง งวดประจำวันที่16สิงหาคม2568นี้ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลขออำนวยอวยพร ให้ FC ทางช่องทุกทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้นำเสนอสู้ขู่สุคนเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ บรรยากาศสดๆกันนะครับตอนนี้ยังอยู่ หน้าบ้านของเก่าของเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนใส่เวลาบอโดนนะครับเพราะว่า แนวทางล็อกวันหวยออกนี่นะครับ มีบ่หลายชุดนะครับ มีแค่9ชุดนะครับมีแค่9ชุดนะครับ จะรีบลงเลยนะครับ ครับ งวดประจำวันที่16สิงหาคมนะครับล็อกวันหวยออกกันเลย นะครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้นะครับ เริ่มจากชุดแรกครับเริ่มกันเลย78 56 49 45 51 31 32 62เดี๋ยวจะมี FC ถามแล้วครับ จะมี FC ถามนะครับก็คือว่า บางท่านอาจจะถามว่าเป็นบนหรือล่างแอดวิไลล็อกวันหวยออกนะครับ ขอแจ้งนะครับคือแอดวิไลบอกนะครับนำเสนอ ก็คือผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับจะเป็นบนล่างนะครับ นะครับเป็นบนล่างนะครับ ขอทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับขอทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนในแนวทางตัวเลขนะครับที่นำเสนอ เริ่มจากครับ 78 56 49 45 50 51 31 32 62แนวทางเป็นบนล่างนะครับ FC เป็นบนล่างนะครับ9ชุดนะครับล็อกวันหวยออก คิดว่านะครับ ในเก้าชุดนี้ถ้าโพถามานะครับกะถือว่ามีกำไรแน่นอนนะครับ มีกำไรแน่นอนนะครับ สำหรับ เสาร์นี้นะครับเสาร์วันหวยออกนี้นะครับบอรู้ว่าจะเป็นแนวทาง คลิปสุดท้ายบอนะครับเดี๋ยวแอดวิไลล่อเบิง นะครับทาง แชทแน่ทางไลน์แน่นะครับจะมีผู้ใหญ่ใจดี ส่งตัวเลขแนวทางมาให้อีกบอนะครับอาจารย์ใดก็รอติดตามกัน ถ้ามีนะครับแอดวิไลจะรีบลงให้ทันทีนะครับเพราะว่า เป็นเช้าวันหวยออกแล้วนะครับจะรีบลงให้ทันที สุดท้ายนี่แอดวิไลจะจากลา FC ทางช่องกันไป จังไดนะครับอีกบ่กี่ชั่วโมงทั้งหน้านะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงทั้งหน้านะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ให้ได้โชคได้ลาภกันมื้อนี้ ให้เบิดหนี้เบิดสินสำหรับผู้มีหนี้มีสินนะครับ สำหรับผู้บ่มีหนี้มีสินก็ให้ร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป ให้สุขๆมันๆกันสุขสุขคนนะครับ จะได้ก็รอลุ้นกันอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับรอติดตามกัน หลังจากนั้นนะครับหลังจากรัฐบาลประกาศผลแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งตลอดนะครับ สรุปแนวทางหลังรัฐบาลประกาศผลรอติดตามกัน จากลากันไปอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ